คลิปนี้ผมขอแค่ยี่สิบไลค์กันนะครับผมนะเออนะผมมองว่าแตกละกันอันนี้คือยังไงก็แตกราชสีห์ทองคำชิกิโป้งกระบงให้กูบอกแล้วเป็นไงเลย แตกไปดิ
俺は金獅子の
ขาบูฟันเลย ซุยดักสวัสดีครับกับท่านอยู่กับผมไปรับตามเจ้าเกมเราในเรื่องของเกมวันปีเบา เจอโย โอ้ยเสียงไม่มาแล้วเสียงไม่ไปแล้วครับผมนะเออนะฮะนี่เกมวันพีกับสองพันยี่สิบนั่นเองครับผมนะเจ้าเก่าลาเดิมกับเดอะซือนั่นเองครับ เดอะซือคือครั้งที่แล้วนะครับเราได้เป็นกิเตโซโลเลเวลแปดสิบห้าเลยนะครับความจริงคือแปดสิบแบบมันได้มันเสียตั้งแต่แค่หกร้อยเพชรแล้วอะคือหกร้อยเพชรคือเราได้แล้วนะครับแปดสิบแต่ครั้งเนี้ยเราเก็บ สองพัน เพชรไว้เลยนะครับ เพื่อสิ่งสิ่งหนึ่งเออ สองพัน เพชรผมเก็บไว้เพื่อสิ่งสิ่งนี้เลยนะก็คือราชสีห์ทองคำชิเก
金獅子の式。
แต่ก่อนจะไปดูก็คือถ้าหากว่าใครเนี่ยต้องการที่จะซื้อขายรหัสก็เข้าไปที่กลุ่มได้ครับผมนะแอดมินก็คือเป็นพี่เอกนะผมนะหรือว่าเอกพัฒน์ชูจิตครับผมนะพี่แอดเอกใจเกเรของเราเจ้าเก่าราเดิมถ้าหากว่าคุณไม่อยากจะถูกเกลียนคุณก็ไปกลางกับแอดเอกใจเกเรเจ้าเก่าราเดิมของเรานั่นเองนะครับผม
แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้
เย้ โอเค ไปที่ชิกิกันดีกว่าตอนนี้ก็คือมีอุตะมาแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบรีบทำคลิปอุตะมานะครับผมนะแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าเปิดชิกิแล้วเหลือกี่เพชรนะครับผมนะแล้วอุตะกูก็ซัดตุ้มเลยนะครับผมนะเออมามาดูเรื่องของการสุ่มนะเมื่อเรากดเนี่ยทั้งหมดสองร้อยเพชรเราจะได้มาทั้งหมดสามตัว เอช พี เพื่อที่จะมากดหกตัว เอช พี นะครับผมนะไอ้สามตัว เอช พี นี้ก็คือจะมีโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่จะได้ชิกิของเรานะครับผมนะซึ่งคลิปนี้ผมขอแค่ยี่สิบไลค์กันนะครับผมนะเออนะเอายี่สิบไลค์พอเพราะมันมีเศษยี่สิบกูขอยี่สิบนะครับผมนะขอไม่เยอะนะนี่ไป ทำการ step แรกก่อนเลยนะครับผมนะเออนะครับ round one step one fight ครับผมนะเออเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากี่เพชรนะครับถึงราชสีห์ทองคำเราจะแตกครับผมตอนนี้ใส่ไปแล้วห้าสิบปงกระเฮงเรียบร้อยครับผมนะ เขาเรียกว่าเปิดราวแรกมันก็เรียบร้อยเลยนะครับผมนะอือและ round one step two ครับผมนะ โป่งครับโอ้อันนี้เรียบร้อยเมื่อกี้เหมือนแบบว่าเปิดกินแต่โซโลบาดาได้เยอะไงมันก็เลยแบบเอากูสน่วมมันรู้สึกครับผมนะเออ มา วัดใจกันไปวัยรุ่นชเวดากองวัยรุ่นชิกบองสกุมาฮองครับผมนะซึ่งก็ห้ามเรียบร้อยครับผมนะโป้งเข้ามาอ้า ไอสัตว์ ร้อยห้าสิบยังนิ่งครับร้อยห้าสิบยังนิ่งแล้วเพชรที่สองร้อยกูมาแล้วครับผมนะเชี่ย มาถึงก็สองร้อยเพชรเลยชิกิโอ้โหชิกิสองร้อยยังนิ่ง ชิกิไม่มากันหน่อยเหรอไอ้แก่ไอ้สัตว์แก่ครับผมนะโดนโดนลูฟี่ส้นตีนนะครับผมนะเออเขาเรียกว่าส้นตีนยางยืดส้นตีนคนยักษ์ยางยืดโลกาเข้าไปครับผมนะ
イーストブルーの男に俺はまた阻まれるのか。
เออทะลุปูโป่งลงไปในโลกโลกาเลยนะครับผมนะไอ้เหี้ยนะครับบิ๊กมัมไคโดก็ไปอยู่กับชิกิเหมือนกันนะผมนะเออเอ้ยทำไมสิบสี่ จี อาร์ เองวะ สิบสี่ จี อาร์ แต่ถ้าเป็นภูทองก็มีสิบแต่ผมว่าภูดำแน่นอนครับผมนะโอ้ยไอ้เหี้ย มันภูทองสิบสี่ จี อาร์ แต่คือมันได้ยากนะสิบสี่ จี อาร์ มันแทบจะแบบไม่มีโอกาสที่จะได้ชิกิเลย มันยาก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 เอฟโซโลครับผมอู้เก้าขุนเขาแปดสีทันดอนหนึ่งโลกธาตุนะครับผมนะ
これでいこう。
สุดยอดมาก นะไตสหสรามหาสราสโลกธาตุครับผมนะเออสุดยอดมากโรโรโนอาโซโรนะครับผมนะวิชารับสำดับสหสติสหสมหาสหสโลกธาตุไอ้เหี้ยฟันพี่ก้าไปขาดครึ่งนะที่รักครับผมนะ
大戦世界。
เป็นโรลาโซโรเรโรซ่านะผมบอกเลยว่ามันมันอย่างที่ผมบอกแหละถ้ามันสิบสี่ จี อาร์ ต่อให้ภูทองมันก็มีโอกาสได้ยากมากครับแต่ถ้าหากว่าเป็นสามสอง จี อาร์ สมบัติทองภูทองครบนะครับ คือยังไงก็ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะแต่ตัวละคร อี เอ็กซ์ มันใช้ใช้ตรรกะนั้นไม่ได้นะครับถ้าเป็นตัวละคร อี เอ็กซ์ อย่างโรเจอร์เงี้ยต่อให้มันมันมันครบทุกอย่างครบองค์ประกอบครบองค์ประชุมมันก็ไม่ได้ว่าจะมานะครับผมนะเพราะบางทีแม่งธงแดงกับสมบัติดำก็ยังมางงเหมือนกันนะผมนะอ่ามาแล้ว มาแล้วเชียร์ฟรีก็มาแล้วครับผมนะเท่ากับว่าตอนนี้เราเสียไปหมดสามร้อย สามร้อยห้าสิบละเราเสียไป โยชาอีเบลครับผมนะเบลมาเบล รัชโอ้โหไอ้เหี้ยธงดำมาเรียบร้อยครับผมโอ้โหก๊อตบัตซบครับผมนะเป็นอุซบเดโรซาได้เองนะผมก๊อตอุซบเดโรซาได้ขนาดนามว่าก๊อตอุซบของผมนะดอนกีโฮเต้เนี่ยเขาเรียกว่านะคนคนที่ขนาดนั้นน่าจะเป็นพวกคอนต้านะเออพวกคอนต้านะครับผมนะ ถ้าจำไม่ผิดเออมาหมดละนะครับแม่งไม่ได้ย้อนกลับไปดูเลยนะครับ โบ้งมาครับผมนะ โอ้โหสามสองยาสมบัติดำแต่ว่าเป็นธงทองธงทองเรารอลุ้นอีกทีว่าสามภูทองหรือเปล่านะครับผมนะสรุปว่าภูทองภูทองสมบัติดำยังมีโอกาสนะมีโอกาสเยอะมากที่จะได้ผมมองว่าแตกละกันอันนี้คือยังไงก็แตกราชสีทองคำชิกิโป้งกระบงเฮกูบอกแล้วไอ้สัตว์เป็นไงไอ้เหี้ย แตกไปดิ
俺は
กูเรียกว่าคิงก็ว่าชีครับผมนะจากภาคสองเวิลด์นะครับผมนะเออ ผมคิดว่าแตกก็คือแตกนะผมนะผมสั่งให้มันแตกก็ต้องแตกนะผมนะซึ่งตัวละครมันก็ค่อนข้างโกงมากนะผมนะเป็นสายวิ่งที่ skill ค่อนข้างแบบไกลมากแบบปุ้มสมมติว่าจะเข้าธงมันก็แบบใช้ skill ดักได้ไงโอ้โหนะโหดโหดนะครับผมนะ passive ก็ค่อนข้างเดือดนะตัวนี้นะครับผมนะแม่งแล้วแม่งตัวใหญ่เท่มากนะครับผมนะเออบนหัวของเขาสังเกตนะครับผมสังเกตว่าบนหัวของเขาเนี่ยก็คือจะแบบเขาเรียกว่านะตอนปะทะกับโรเจอร์นะเออสู้กัน ไอเขาเรียกว่านะไอที่บังคับเรือ
シキの大艦隊の半分を海に沈め、さらにシキに襲いかかった不慮の事故により。
หลุดออกมาจ้าเข้ากับบานเขานะครับผมตอนนั้นนะครับ
獅子に例えられるほどの男だぜ。あれ、あそこに鶏が。
เออเป็นพลังที่คนญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะได้มากที่สุดนะครับผมนะคนญี่ปุ่นอยากได้มากที่สุดอันดับหนึ่งเลยก็คือพลังของราชสีห์ทองคำชิกิมันลอยได้ไงมันโกงจัดนะครับผมนะเออเก่งเก่งเจ๋งจัดนะครับอันนี้ปรึบมาและต่อไป สิ่งที่ทำโอ้โห กูว่าใช่แล้ว ขอแค่ฟองสบู่เยอะๆครับผมนะเอายี่สิบเจ็ด จี อาร์ เฉยครับผมนะ อันนี้ยี่สิบเจ็ดคือเราดูฟองสบู่ยังไงเราดูจนชินแล้วนะเออแต่ว่าเป็นภูดำคือยังไงก็ไม่มานะผมมองว่าอย่างนั้นโอ้โหเป็นลูฟี่สามสิบล้านคือตอนนี้เราเสียไปกี่เพชรถึงได้หนึ่งตัวครับผมนะทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับได้หนึ่งตัวนะ สี่ร้อยห้าสิบเพชรได้หนึ่งตัวนะผมนะเรามาดูกันว่าเราจะโดนไปเท่าไหร่นะครับผมนะเลเวลแปดสิบเนี่ยกูจะโดนชิกิไปเท่าไหร่ นะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมนะได้เป็นเอ่อเขาเรียกว่านะการ์ดดำมาสอง step ละเออถ้าหากว่ากดไปจะหมดพันห้าเนี่ยยังไงกูการันตีโรเจอร์หนึ่งตัวแน่นอนคือผมได้โรเจอร์แน่ๆนะครับหนึ่งตัวหายห่วงได้เลย เออสบายเบื่อสดีโบครับผมนะอ่ะ อันนี้เออไอเชี่ยแล้วผมไปดูกาชานี่ทำไมวะผมต้องมาดูนี้นี่ครับผมนะเออ ก็คือมันต้องใช้สิบแปดการ์ดม่วงนะครับสิบแปดการ์ดม่วงถึงจะได้การันตีการันตีชิกิหนึ่งตัวนะครับเออแล้วกูไปดูตรงนั้นทำไมวะ เอองงงงเลยครับรวมผมงงเลยเนี่ยอันนี้งงเลยนะผมนะ โอ้มาเรียบร้อยสมบัติทองสมบัติทองไม่ขออะไรมากครับผมนะ ธงแดง ธงแดงแต่สามสอง จี อาร์ นะถือว่าถือว่าทีเด็ดเลยนะครับผมนะ เฮ้ยภูทองไปชิตโอ้โหดำปีอย่างนี้เฮียเรียบร้อยครับผมนะโอ้โหสุก้าจังเจ็ดสิบนะผมนะก็ยังดีนะ ดีนะถือว่ายังถือว่าดีนะผมนะคือเป็นตัวละครตัวที่ตอนนั้นมาแม่งก็ป่วน ป่วนจนแบบน่าหงุดหงิดนะผมนะเออเคาน์เตอร์แม่งน่ากลัวมากคือต่อให้ไม่เคาน์เตอร์ก็น่ากลัวเพราะตีมือตีมันก็มีโอกาสเป็นกลายเป็นกลายเป็นแบบของเล่นนะครับผมเฮ้ยเฮียโดฟ้าหนุ่มไอสัตว์ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แบบว่า legend แล้วแบบเขาเรียก อี เอ็กซ์ เอ้ย legend แหละถูกละแล้วโกงมากนะครับผมนะคือโกงมาก คือคนเล่นค่อนข้างเยอะแล้วแม่งโกงจัดนะผมนะแล้วแบบแม่งมาเพื่อกำจัดอาไคนุเลยตัวนี้นะครับผมอาไคนุโดนตัวนี้ไปคือร้องหมดนะครับผมนะ จริงแม่งโกงจัดนะครับผมนะโกงจนทุเรศเลย โกงจนรู้สึกทุเรศเลยนะครับผมนะอันนี้มา โอ้โหละอันนี้ก็โดนไปหลายเพชรละนะน่าจะประมาณห้าหกร้อยเพชรละนะครับโอ้โหกระชะอีเบา เบามาสมบัติทองมาเรียบร้อยโอ้โหมันแดงแล้วว่ะ แดงแต่สามสองป่ะไม่สิบสี่ด้วยนะนี่นะครับไป สิบสี่แล้วไม่ต้องรอเลยครับผมโอ้โหคูมะไอสัตว์ บาโซโลมีคูมะครับผมนะเออหรือว่าจอมโหดคูมะที่ปัจจุบันตอนนี้พวกคณะปฏิวัติก็ช่วยกลับไปได้แล้วนะครับผมนะ เจ๋งจัดเลยนะครับผมนะ มา สมบัติดำมาแล้วก็เป็นธงทองสามสอง จี อาร์ เรียบร้อยครับผมนะอันนี้ ชึบ โบะเข้าไปผู้เข้าไปแดงครับผมนะเฮียยากละ ผู้แดงยากแล้วนะครับผมนะแต่ก็ยังพอมีโอกาสที่จะลุ้นได้ชิกิอยู่ดีครับผมนะสายวิ่งมาเป็นโรบินนะครับนิโคโรบินเฮ้ยโบอานมใหญ่ เฮียเจ็ดเทพกิสลัดโบอาแฮมม็อกนะครับผมนะโอ้โหเฮียเมโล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 ครับผมแบบนี้ โป้งโอ้โหไอสัตว์อะไรวะนะโอ้โหเจ้าสามเกลดิโน่ครับผมนะ มิสเตอร์เทียนมิสเตอร์พีครับผมนะนี่เจ้าสามเจ้าสามเกลดิโน่ เป็นอยู่ officer agent จากบาร็อกเวิร์กนะครับอันนี้โหดครับผมนะพลังแม่งค่อนข้างน่ากลัวนะตอนนี้นะครับผมนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับไม่ว่าจะพลังโหดขนาดไหนแต่ถ้าผู้ใช้ ขี้เปียกนะครับผมนะมันก็ตามนั้นนะครับผมนะไปครับโอ้โหเฮีย คือเหมือนตอนนี้ถ้าหากว่ากด step สี่ไปเนี่ย สองหนึ่งสองสองสามสี่สองหกสองสี่แปดแปดร้อยเพชรนะครับที่โดนไป โดนไปละนะครับโดนไปแปดร้อยเพชรนะครับผมนะ สมบัติทองมาแบบนี้แล้วขอแค่ธงเข้ามาธงทองมาแล้วก็ ยี่สิบเจ็ดครับผมนะ ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ อีกแล้วอันนี้ คุณจะปวดกระบาลครับผมนะโอ้โหดำปีอย่างนี้ยากละ โอ้โหพุดดิ้งจางครับพุดดิ้งจางเรื่องอะไรเจ็ดสิบที่รัก ถ้าพุดดิ้งจางแปดสิบเอาไปเล่นได้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีในอนาคตมานะ ในอนาคตอาจจะมีการทำคลิปพุดดิ้งจางมานะครับผมนะโอ้โหสามมาแล้วทองแต่มันไม่ธงทองนะธงทองคือมึงต้องแบบสามสองด้วยอ่ะ อันนี้มันสิบสี่อ่ะธงทองแต่สิบสี่ จี อาร์ กูรู้สึกแปลกๆมาก เห็นปะ เนี่ยแล้วมันภูแดงคือมันทำเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจวะ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
นะครับผมอะ ชิกิมันน่ายากจริงผมน่าจะ เฮ้ยเชียราชานรกจุกกระเปรตเรลลี่ครับผมนะ เชียมือขวาของเจ้าแห่งโจรสลัดครับผมนะเออโป้งมาโอ้โหเรียบร้อย นะครับ แย่แล้วครับผมนะสกิปปั๊บตะมาครับผม เหมือนตอนนี้ผมจะได้ไปนี่นะชิกิหนึ่งตัวแล้วนะ ใช่วะน่าจะได้หนึ่งตัวแล้วมั้งหกหกสองสิบแปดโอ้โหยังยังไม่ได้หนึ่งตัวต้องมีสิบแปดอุ้ย ธงทองอย่างนี้ครับผมนะสมบัติทองอย่างนี้สามสองยาค่าภูทองยังไงก็ได้นะ คือล้านเปอร์เซ็นต์นะถ้าภูทองก็ล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ ปั้งเรียบร้อยครับผมนะชิกิมาหนึ่งตัวขอบคุณมากครับผมนะ โป้งเข้ามาโอ้โหสโมเกอร์แชมเบอร์โอ้โหรอแชมเบอร์
止めに行くぞ。
รอลากบุกถล่มโอนิงาชิมะนะครับผมนะเออทาฟังก้าดีวอเตอร์ลอรูมแชมเบอร์ โอ้โหนะสุดยอดมากครับผมสกิปปัปปะมาเรียบร้อยสัตว์ครับผมนะไม่มี เฮ้ย ไอ้เหี้ย ลูฟี่คาคุอินุอาราชิมาแล้วไม่มีชิกิเลยเหรอ ชิกิกูหายหัวมาไหนวะไอ้เหี้ย skip ปั๊บไปครับผมนะ มาปะเอ้ยไอ้เหี้ยลูฟี่มาอีกอะ ลูฟี่โอนิงาชิมะมาอีกนะครับแต่ไม่มีนี่นะ ไม่มีชิกิเลย งงมากตอนนี้งงตึ๊บเลย โอ้โหแปดสิบไปคุณจังคือยังไงตอนเนี้ยตัวเนี้ยมีสิทธิ์ได้เล่นละ แต่ว่ามันเป็น ตัวสีแดงหมัดแดงเพราะผมตอนทีมทีมรหัสนี้ของผมคือผมทำเป็นในนี่ไว้นะ เป็นสีน้ำเงินไว้นะครับผมนะ โอ้โหไอ้เหี้ย เหมือนจะจบว่ะ เหมือนจะหนักว่ะ การ์ดม่วง เอช พี มานะครับการ์ดม่วง เอช พี ก็คือมาตรงนี้ มีใบสิบแปดใบเท่ากับคือยังไงได้ชิกิเวลเจ็ดสิบละ นะครับผมนะไปโป้งมาโอ้โหยุทธกิจตัวใหม่อีกสัตว์ดีจัด ไปอีกครับผมนะ โป้งมาครับผมนะโอ้โหซาบ้า คณะเลยวะซาโบครับผมนะโลน้ำเงินครับอันนี้ โป้งได้หนึ่งตัวเจ็ดสิบครับผมนะเชี่ยแปดสิบคือยากแล้วกูว่า น่าจะเดินยากอะเดินลำบากอะไรเฮียนะครับนี่ พูดได้เลยครับ จริงๆพูดเลย
よっしゃ、行くぞ。燃えてきた。
ยี่สิบเจ็ดสมบัติทองแดงและทองแดง แต่ภูทอง ก็มีโอกาสอยู่ดีครับผมนะ
でも足も出せねえぞ。
สายวิ่งบาวแมนครับผม ไอ้เหี้ยเป็นยาปิงไอ้สัตว์เอ้ย What the fuck ครับผมนะสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษครับผมนะไอ้เหี้ยปวดหัวเลยนะ โอ้โหบาวแมนมาอีกบาวแมนเวลเจ็ดสิบ เชี่ย <coughs> ผมว่าแย่แล้วสามร้อยเพชรชิกิจะไม่แปดสิบเลยนะครับผมนะ โอ้โห อันนี้หนักจริงปื๊ดๆเลย นะครับ ขอหน่อยไปโดน โอ้โหบรูคอีกแล้วอันนี้เป็นบรูคจากภาคโฮเค้กนะครับถ้าจะไม่ผิด เออแบบ ที่มีกีตาร์แล้วก่อนนะเชียเท่จัด โอ้โหไอสัตว์ทำไมมันเฮี้ยอย่างนี้วะแฮกเฮี้ยเนี่ย ฮะ เหลือแค่สี่ทีเองนะทุกคน แล้ว step กูไม่ถึงเลยคือกูมาได้แค่เนี้ย มาได้ไกลเท่านี้นับว่าก็ดีเกินพอ ที่เหลือที่รอก็แค่คำสั่งให้ประหารโอ้โหเฮีย จะประหารกูแล้วกูเป็นราชาโจรสลัดอะไรเฮียจะเป็นโกดีโรเจอร์โดนประหารละกลายเป็นราชาโจรสลัดไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนประหารแล้วทุกคน เหลือแค่แบตกูอะแบตกล้องกูอะแน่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 แล้วอะเฮียรถพยาบาลมาพร้อมละ ขอดีดี อย่าแน่ๆดิเฮีย สามสอง จี อาร์ สมบัติดำทงทองไม่ขออะไรมากที่รัก หูทองยังไงก็ได้หนึ่งตัวปั๊บเข้ามาอ้าวไอ้สัตว์มึงมาสักทีไอ้ควายเหี้ย เหี้ยแก่ไอ้สัตว์ ตายแล้วเสือออกยากอีกแล้วมึงเหี้ยนะผมนะเออนะครับขออภัยจากใจจริงในคำหยาบครับผมนะแต่ว่าในที่สุดมันก็มาจนได้นะครับผมนะเหี้ย คนจะออกนะมึงไอ้สัตว์รอดประเพชรกูแบบไม่เปิดอุตะต่อไม่ได้เลยเหี้ยนะครับผมนะไอ้งามไส้ครับผมนะเออนะฮะอันนี้อ่ะมา ดูใบหน้าหล่อเหลาของสัตว์แก่กันดีกว่านะครับผมนะไอ้สัตว์แก่สัตว์แก่ก็อย่างไอ้เหี้ยนะครับผมนะเชี่ย แล้วแม่งอยู่สลึกครับผมว่าเว้ยแม่งแค่แปดสิบเองนี่ไงสัตว์แก่ ไอ้สัตว์แก่เหี้ยนะครับผมนะ ก็แม่งมายากมากนะครับผมนะเนี่ยลอยได้ นะครับผมนะก็ง่ายๆว่าพี่ไม่รัฐอยากให้ผมทำอะไรอีกในเกมนี้ก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับผมนะตอนนี้แม่งเหลือคลิปสามคลิปนะที่พี่ไม่ไม่ดัดดองไว้อยู่เหี้ยอ้วกแตกนะครับผมนะกูก็ตัดจนอ้วกไม่รู้จะได้เปิดอุตะเมื่อไหร่เดี๋ยวจะจะรีบรหัสดองนะครับผมนะแล้วก็มารีบเปิดให้ดูนะครับผมนะเออห้าพันเพชรใช่ไหมต่อกันอยู่แหละผมรู้นะครับ ก็มีแค่คุณกดไลค์ subscribe นั่นก็หมายความว่าเธอในตันเตอร์และสนับสนุนผมที่เราจะเจอครั้งหน้าครั้งนี้อยากลาไปก่อนกับผมนะขอบคุณมากจากใจจริงครับดูจบแล้วเจอเจอครั้งหน้ากับวันพีเป็นรักกับผมนะฮิฮิ แบะ เดอะฟา ดอ